เรามาดูอาการรอกลูกปืนกันกลับไม่ทำงานนะครับ ปกติรอกมันจะต้องกันกลับแบบนี้ ดันกลับแล้วไม่กลับอย่างนี้ครับ แต่ว่าถ้ามีอาการเนี่ยมันจะแบบนี้มันจะวืดวืดวืดเป็นบางจังหวะนะครับ อันนี้คือกันกลับไม่ทำงานครับ หรืออีกอาการหนึ่งก็คือเรายังไม่ทันกดตัวแป้นกดสปูลนะครับ เหยื่อมันจะสามารถไหลได้ บางคนคิดว่าอาการอย่างนี้คือเบรกเสียนะครับ ไม่ใช่ อันนี้คืออาการกันกลับนะครับ เดี๋ยวนะจะแนะนำวิธีแก้ไขนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับผม เรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยเราแกะออกมาก่อนนะครับ ไปดูที่ลูกปืนกันกลับก่อนนะครับ สำหรับมือใหม่ ที่แกะรอกนะ ก็ถ่ายวิดีโอแบบน้าเนี่ย ถ่ายไว้มันเวลาประกอบมันจะได้ เวลาเรางงเราจะได้ประกอบกับที่เดิมได้นะครับ กลับมาดูคลิปนะ แกะรอกซ่อมรอกมันไม่ยากครับ แค่ประกอบให้ได้เหมือนเดิมแค่นี้ เปิดมาดูนะครับ นี่คำตัวลูกปืนกันกลับก็คือ ตัวนี้นะครับ นี่คือที่เป็นเหมือนน็อตเนี่ยครับ ลูกปืนกันกลับ เวลามันมีปัญหาเนี่ย 80% เลยนะ มันไม่พังหรอก นะครับ ส่วนใหญ่มันเกิดจาก มีอะไรเข้าไปอุดตัน มีน้ำมันเข้าไปเยอะเกิน หรือมีจระบีเข้าไปนะครับ เนี่ยอย่างอันนี้เห็นไหม อันนี้รู้เลยว่ามีจระบีเข้าไปนะครับจระบีเยิ้มเยอะเลยนะครับ นี่วิธีแก้ไขนะครับ ไม่ยากเลยนะ ทิชชู่นะครับผม1อันนะครับดึงออกมาก่อนเนี่ยเราจะเห็นคราบน้ำมันเยอะเลยไหมคราบจระบีเยอะเลย นะครับ เพราะว่าหลักการทำงานลูกปืนกันกลับเนี่ยมันคือการที่หมุนกลับทางแล้วมันจะ ตัวลูกปืนแต่ละเม็ดเนี่ยมันจะเข้ามาล็อกนะครับผมทีนี้ถ้ามันมีอะไรเข้าไปขัด มันก็จะไม่สามารถเข้ามาล็อกได้ มันก็เลยไม่ทำงานนะครับ ทีนี้เราก็คือง่ายๆ คือแค่ทำความสะอาด ใช้ทิชชู่เนี่ยทำความสะอาด หรือใครมีน้ำมันไฟแช็กนะ น้ำมันไฟแช็ก เอาแต้มทิชชู่เลยนะครับนี่ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดพวกคราบพวกนี้นะ เช็ดออกเลย เช็ดให้แห้งเลยนะครับ แล้วก็ด้านในด้วย นะครับ ด้านในนี้ก็ ทำเล็กๆหน่อย นะครับ ค่อยๆเช็ดนะ ประมาณนี้แค่นี้เองนะ แล้วก็ เวลาเช็ดเสร็จแล้วก็ เอามือเนี่ย แต้มน้ำมันหล่อลื่นนิดหน่อยนะ นิดหน่อยนิดเดียวนะ แล้วก็เคลือบ เพราะว่ามันเป็นโลหะนะ ต้องเคลือบนิดหน่อย ไม่ให้มันเป็นสนิมนะ แต่ไม่ต้องเยิ้มนะครับผมเนี่ยแค่เคลือบไม่ให้มันเป็นสนิมแค่นี้นะครับ แล้วประกอบกลับที่เดิม ทีนี้วิธีประกอบกลับก็ต้องกลับให้ถูกด้านด้วยนะ ด้านนี้กับด้านนี้ไม่เหมือนกันนะ เวลาประกอบสวมเข้าไปนะครับ นี่เมื่อกี้ถ้าเราถ่ายคลิปไว้เราจะรู้ว่าด้านนี้ หรือถ้าใครไม่ถ่ายคลิปไว้นะมีเทคนิคง่ายๆ คือดูที่หน้ารอกนะครับ อันนี้หน้ารอกนะ เวลาหมุนไปลูกปืนกันกลับจะต้องล็อก มันหมุนไปด้านนี้ใช่ไหมด้านนี้ หมุนไม่ไปนะ จับแบบนี้นะด้านนี้หมุนไม่ไป แต่ด้านนี้ถอยกลับได้เห็นไหม เราจะต้องเอาด้านที่หมุนไม่ไปเนี่ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วหมุนไปด้านหน้าเราจะหมุนไม่ไปอย่างเงี้ยถูกต้อง ก็สวมเข้าไป นะครับผมแล้วก็ประกอบกลับเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวมาดูกัน เรียบร้อยมาดูกัน เห็นไหม ทำงานปกติแล้วเห็นไหม เนี่ยไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับผมลองไปเช็คดูนะลองไปเช็คดูนะครับส่วนใหญ่ก็แค่เช็ดทำความสะอาดเนี่ยก็หายแล้วเนี่ยหายแล้วไม่ต้องไปเสียตังค์สักบาทเลยนะครับผมทิชชู่แผ่นเดียวนะครับไปลองทำกันดูนะครับ